GarminForerunner สองสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือกระจกหน้าจอแตกนะครับนี่นะฮะ แตก แล้วก็ เกิด Dead Pixel นะครับ ก็คือตรงที่เป็นขีดขีดสีขาวนะครับ ก็ไม่สามารถแสดงผลภาพได้ตามปกติ อันนี้ต้องเปลี่ยนทั้งชุดหน้าจอใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องเปิดออกมาเปลี่ยนชุดหน้าจอ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถ กันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะกระจกแตกร้าวเป็น เส้นเลยนะครับ ก็ไปกระแทกมาตรงนี้ก็ เซลล์ แตกร้าวนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ